ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนบ่ว่าพังไทยและพังลาว ต่างประเทศก็ดีพ่อพ่อก็ส่องแม่บ่าวลุงมื้อนี้ แม่บ่าวลุงสิมาใส่พุ่นกับพ่อบ่าวลุง บ่าวลุงติดธุระมื้อนี้
เฮียไปนำ ทางหัวไก่พวก
มาใส่พุ่นมักพริกเครือ ปรุงนำกันเด้อพ่อแม่ป้าลุงหลายๆ ใส่พุ่นมักเครือสิ พริกสิพ่ออยู่บ่ประคอพุ่นนะเพิ่นมา ได้สำนี้ ผากพอบ่ลุงไปตากล้องให้มันนี่
สบายดีป้าลุง เฮียไปนำ
พร้อมพร้อมทั้ง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เขามารับดูรับชม ให้จบคลิป เป็นกำลังใจ ขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคน
คุณก็อึดอึดอยากๆป้าลุงเอ้ย
แมน ฝุ่นอึดหาคอ
ขอ
หมู
ขอน้ำดาบ่าวดาสาวน้ำ ป้าน้ำลุง
พระเจ้าใส่แล้วอะไรจังได ได้
ขอน้ำเพิ่น
ผักพอมาลงไปตะกล้องให้มัน สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนสมองสุบอน ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บาลุงและช่องบาลุงด้วยบาลุงพ่อแม่เบิดทุกผู้ทุกคน มาหับดูหับชม
ครับสำบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ ทุกทุกท่าน ป้าลุงสุหมองสุบอนสุขุสุคนเด้อ นี่แม่บาลุงเพิ่นฝาก ให้เป็นตากล้องให้เพิ่น มาใส่พุ่นหมักพริกป้าลุงเอ้ย ใส่พุ่นหมักพริกหาพุ่นน้ำเพิ่นมาของก็ได้ ตอนไปเอาบ่ได้ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่ง เพราะว่ามันยาก แล้วมาฮอด มาฮอดมาถึงแล้วได้ใส่พุ่น
ถ่ายอีกช่องหนึ่ง
ใส่อัน จะใส่โหบลงสองแถวไปเลยบ่ ใส่ไปโลด
พอแล้ว
ใส่เออใส่คุ้มละกรอบละกรอบมันเนาะ เพราะว่าเราใส่หลายมันก็ใส่บ่ได้หรอกมัน อย่ามันเค็ม
คุณก็บ่หลายนี่
อืมพุ่นก็ ขอน้ำเพิ่นมาก็ได้ส่ำนี้แหละ ส่ำปลาลุงเห็น ขอบบุญขอบคุณ ที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อป้าลุงสุขุสุคนสุหมองสุบอน ก็ฝากพังน้ำป้าลุงสุขุสุคน ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าเด้อป้าลุงเด้อ จังได้จังได้ก็ฝากน้ำป่าน้ำลุงสุขุสุคนสุหมองสุบอน ซอยเสียซอยดันแม่บ่าวลุงแล้วก็ ส่องทางส่องเบาลุงพร้อมป้าลุงเลย ซอยเสียซอยดันให้ผ่าน ผู้ติดตามไวๆผ่านชั่วโมงไวๆป้าลุงเลย มาถ่ายบรรยากาศน้ำสวน ป้าลุงเบิ่ง มาใส่พุ่นหมกพริก ถ้ากล่องสั้นกล่องหัวแนวใดก็ขอโทษขออภัยป้าลุงเลย ก็ยังบ่คุ้นบ่เคยกับจับกล่องปานใดหรอก หญ้าก็เริ่มสิขึ้นแล้วป้าลุงเอ้ยนี่เนาะ มื้อนี้สิได้มีเวลามาเสีย โทษขออภัย เป็นหวัดเป็นไอป้าลุงเอ้ยหนาวต่อเนื่องมาเดือนกว่าละ ตาบ้านนอกบ้านนา เป็นห่วงเป็นใยสู่หม่องสู่บอนทุกที รักษาสุขภาพกันเด้อป้าลุงเด้อทั้งบ้านแม่บ่ลุงบ้านเบาลุงนี่หนาวแห้ง หนาวต่อเนื่องมาเดือนกว่าแล้วป้าลุงเอ้ย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจ เด้อป้าลุงเด้อ ขอให้เขา มาติดตามหลายๆ คอมเมนต์เข้ามาหลายๆป้าลุงเอ้ย ติชมกันเข้ามา เพราะว่าสิได้รู้ว่าจุดอ่อนแบบใดก็เฮาก็สิได้ปรับปรุงแก้ไข อยู่น้ำหัวน้ำสวนป้าลุงเอ้ย บ่ได้ไปไสมาไสดอก ไปไสก็บ่ได้ ไปหากันก็บ่ได้ ได้ก็ถือว่ายากเว้นระยะห่าง <laughs> โอ้ยเจ้าว่า ถ้าของสั่นของวัวก็ขอโทษขออภัย น้ำปะน้ำลุง รวมทั้งพี่น้องฝั่งไทยนำเด้อครับเด้อ คอยเข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจแม่บ่ลุงนะเด้อครับ ขอขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าที่ให้กำลังใจ สิถ่ายถ่ายบรรยากาศรอบๆสวนให้ พี่ให้น้องให้ป้าลุงได้รับได้ชมนำกันเด้อป้าลุงเด้อ หน้าก็สิเป็นเลี่ยนเลี่ยนลงไปนี่แหละเพราะว่าทาง ทางนั้นก็ทางหน้านั่นก็ป่าไม้สูงๆน่ะก็ มันสิเป็นโนนหมากขี้หินปะลุงเอ้ย ให้หน้าก็สุดมาส่ำนี้แหละ ใส่คุ้มละกอบละกอบละพ่อได้ ยาย อย่าไปใส่หลายๆมันเข้มใส่พอประมาณ สมกับเฮาไปหาขอหมู่มา <laughs> มันอึดมันอยากปะลุงเอ้ย โอ้ย เฮ็ดจังได๋ก็คอยอดคอยทนไปแหละปะลุงเอ้ย อย่าเผาเบื่อเผานายกันเด้อปะลุงเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณ ให้
เขามีกำลังใจ
แม่น ที่มาให้กำลังใจแม่บ่าวลุง อ่อนซ่อนเขาเจ้าผู้มีลูกหลายปะลุงเอ้ย ลูกหาลูกหก เจ้ารถ ลูกสองคน ผู้ใหญ่ก็ไปอยู่นำลูกนำผัวเขา ก็ ฮักแพงคือเก่าหั่นแหละ ผู้ชายหลาบ่าวลุงก็อยู่นำผัดติดภารกิจไปเวียกเพิ่น มีแต่พ่อกับแม่ลงมาใส่พุ่นสองเฒ่า <laughs> ขอขอบบุญขอบคุณน้ำปะน้ำลุงที่ให้กำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อปะลุงเด้อขอบคุณล่วงหน้า ปลูกน้ำเพิ่น พอได้กินได้อยากพอบ่ได้ขอหมู่เหลือกินกะพอได้ขายซื้อปลาแดกแป้งนัวใช้จ่ายในครอบครัวเล็กน้อยปะลุงเอ้ย การเว้าการจาก็อาจสิบ่ม่วนบ่ ควรบ่คือคือเขาแหละแต่ก็ต้องขอโทษขออภัย สาเบิ่งสาทน เบิ่งให้จบคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่บ่ลุงเด้อปะลุงเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าแหละ อากาศก็เย็นๆหนาวๆ แต่ว่าก็มีแดดแน่อยู่ ลมลมนำปะลุงเอ้ย พอเข้าห่มแล้วก็หนาว ออกแดดแล้วก็แหมจักเป็นจั่งใด แม่บ่ลุงเพิ่นก็ใส่ง่อมๆผู้เดียว อดทนเอา มันบ่แพ้ความดุความขยันดอกบ่ลุงเอ้ย เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอา สมกำลังแรงงานเราบ่หลาย จั่งใดจั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณ บ่ว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศ รวมทั้งพี่น้องฝั่งไทยนำเด้อ ขอให้เขามาติดตามรับชม หลายๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนำเพื่อแจ้งเตือนรับคลิปใหม่ๆปะลุงเอ้ย ใส่อัน น่ะไม่ไม่ค้านเจ้าคือบ่เอา มาใส่พุ่นหมกพริกลง อาจสิย้อนแสงจังหน่อยเด้อบ่ลุงเด้อเพราะว่า มือกล้องก็จัก ปรับกล้องก็ยังบ่เป็นซูมกล้องก็บ่เป็นหรอก ย้อนแสงจังหน่อยบ่ลุงเอ้ย ก็ต้องขอโทษขออภัย สิย่างรอบๆสวนให้ปะลุงเบิ่ง นี่แหละน้ำสางก็ปล่อยลงมาก็เคยถ่ายให้ปะลุงเบิ่งหลายๆเทื่อแล้วแหละ พอปล่อยลงมาคันเราปล่อยมาหลายก็ ก็บ่ได้มันล้นถิ่มแล้วบ่เฮาหดบ่เบิดบาดนี้มันก็แห้งถิ่มซื่อๆปะลุงเอ้ย มันปล่อยปล่อยลงมาพอได้พอประมาณพอได้หด พู้นแหละ อาจสิแกล้งกล้องไว้ในจังหน่อยบ่ลุงเอ้ยพู้ คันผายหญ้าเขียวๆอยู่เทิง ปล่อยลงมานี่ บรรยากาศ เป็นสวนมันอ้ายอ้ายของพ่อ พ่อพ่อวรุ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ที่เข้ามาติดตามรับชม
นี่แหละปะลุงเอ้ย นะครับสบายดีปะลุงนะฮะกันมาแต่เวียกับปะลุงเอ้ย อืม เป็นตะกล้องให้แม่เพิ่นปะลุงเอ้ย มันอยากที่พ่อเป็นแล้วปะลุงเอ้ย จ้ะ อืม ใช่ดอกบัดนี้ บัดนี้ก็งามขึ้นเลยบัดนี้ติดเลย เฮาปกฝุ่นปกพุยแล้วมันก็ มีสีสันขึ้นมาแหน่จักหน่อยเนาะลุงเนาะ อืม แนมในกล้องก็งามงาม อืม อืม คลิปมันก็ แดดอ่อนๆพอดีแบบ พอดีพิงนะลุง ปกฝุ่นปกพุยยังพุยบัดนี้ พุยก็สิยังเฮิงเนาะบ่ลุงเอ้ยบัดนี้ <coughs> พอมันยังน้อยเรายังบ่ทันใส่ปานใด ก็มันสิใหญ่ๆแหน่จักหน่อยพุ่นแหละ หรือว่าอาจสิบ่โดนบ่ลุงก็บ่รู้ อือ ถ้าคุณพ่อเราว่ายังแช่น้ำเข้าเราว่า
ฮะ
คุณพ่อเราว่าแช่น้ำเข้าเราว่า
ใส่น้ำเขา
อืม
น้ำเขาเท่าไดเขาหนึ่งเท่านี้
จากข้าวสารนี่บ่หรือว่าข้าวไหน
เดี๋ยวมาเฮ็ดจังไดมาเอาหดนะ
แม่น อืม นี่คือยังขี้เหงื่อเราก็เก็บขึ้นบ่ลุงเอ้ย ตัวมี เก็บ งานนี่ก็ค่อนข้าง สิจบแล้วบ่ลุงเอ้ยเพราะว่าเวลามัน
จบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งนะพี่น้อง
อืม
ขอขอบคุณหลังหนาสบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่